ของข่อยน่ะคนชุลมุนเด้เขาบอกเงินข่อยกระเป๋าข่อยว่างไว้ บางทีมันก็ไปยืนเบียดเบียด
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
จับแล้วมันก็บ่ให้ใส่กระเป๋าเนี่ยกำจะลอยมันบ่พอสองนาที
นี่ก็ได้มานัดบ้านมงไคครับสี่แยก สี่แยกเอ่อ
เท่าไหร่
หน้าศาลเจ้าปู่พี่น้อง
เอามาบอกเก้า
พาพี่น้องเบิ่ง ลูกค้ากำลังจัดแผงครับ เอ่อพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นครับ <laughs> ลูกค้าก็ ย่างแล้วก็มีครับเพิ่นก็ลงมาก่อน
โอ้เจ้าเก่ามา
จัดแผงก็ผู้แล้วก็แล้วไปครับผู้ยังมาใหม่ก็ลำกำลังจัดครับ
มันเขาไล่หนี้ตั้งแต่มือนั้นจะมาไก่ขอขอมา
ครับ ประมาณนี้พี่น้อง
ความจังไรของมันก็คือให้ฟัง
ครับของหวานก็มีครับเชิญเด้อพี่น้องลงมาตรงมาหาข้างห้องน้ำเด้อ มีของหวาน สายบัวกรอบๆแกงแซ่บๆฟักทองไก่ ไก่สดๆครับถูกๆถูกๆครับ ครับมาไฟก็มีบวบใหญ่ครับบวบโบราณบ้านเฮา ครับ ผักบุ้งจีนงามๆครับกล้วย งามๆพี่น้อง มาเด้อตกมาข้างห้องน้ำเด้อพี่น้อง <laughs> เออมาทางนี้ก็ เออมี
ปลาน้อยก็มี
เอ้าส้มปลาน้อยพี่น้อง อาหารโบราณ เออโบราณมันกินดีเด้ออืมปลาแดกถุงบักใหญ่ครับกระสอบใหญ่จักบาทครับปลาแดก ห้าสิบบาทครับโอ้ งามๆปลาแดกแล้วครับดอกแคมีครับดอกแค ครับดอกแค แคงามๆเด้อพี่น้องมาใหม่ๆจากต้น ประมาณนี้ครับ พี่น้องเฮากำลังจัดแผง เตรียมพร้อมครับ เวลาก็ บ่ายโมงสองโมงนี่แหละครับพี่น้อง มาทางนี้ก็มีแครอทครับแครอท นี่คือนัดบ้านม่วงไข่เฮาครับ มีไงแบกำลังจัดของบ่ทันแล้วครับจัดแผงมัน
บอบ่คิดว่ามัน
บุบบับบุบบับอยู่นี่ครับผม
เพราะว่าเขาไว้ในห้องห้องเขาบ่เคยล็อก
นี่คือมีไงแบครับ
มานี่ ไปหาเบิ่ง เขาจะเอาของ
ดอกไม้ครับดอกไม้ ไหว้พระมื้ออื่นครับ
จับกระเป๋าเงินมาเงินเงิน
ไก่สดๆครับพี่น้องไก่ใหม่ๆสด
เอาเงินใบร้อยสิบใบ มันแหนบให้แหนบมันเนาะมันก็บ่
ๆงามๆเลยมันก็มีครับมันมันแซงครับ <laughs> มันโบราณเฮา
ออกไปแหนบหนึงแหนบละพันน่ะมีแต่ใบร้อย
ขายถูกๆครับมันเพิ่นกระสอบละห้าสิบเพิ่นว่า
ใส่
ประมาณนี้ครับ
โอ้ยลูกไปเอาลูก
โอ้มันหยังข้าวต้มหมอยายนี่ข้าวต้มครับโอ้บ่ต้องเฮ็ดก็ได้ครับมื้อนี้ ลงมาเด้อผู้บ่ได้เฮ็ด ข้าวต้มครับใส่บาตรมื้ออื่นพี่น้องผู้น่ะเพิ่นเฮ็ดมาให้พี่น้องหลายครับ มาสากบ่ทันเด้อ <laughs> ฟักทองครับบักอื้อบักอื้อ นี่หลายครับหลาย หลายหลากอาหาร แตงอ่อนแตงน้อยครับ พริกผง ข้าวคั่ว มีครับ ถั่วฝักยาวครับ มาทางนี้บ่
เมาไม่ได้ไม่ทอดให้ไป
<laughs> ขนมมีครับหลายอย่างขนมดอกบัวครับ ชิ้นปิ้ง แซ่บๆไม้บักใหญ่ๆครับ หัวปีก็มีครับ หัวบักใหญ่ ขายถูกๆครับพี่น้องเพิ่นบ่ขายแพง <laughs> มาจากสวนเพิ่นว่าทางนี้ก็ กระเทียม หอมแขกครับ อ่า ลูกค้าเพิ่นก็ลงมาครับ พี่น้องก็เบิ่งไปตามนี้แหละครับ โอ้เคียงกองข้าวน้อยก็มีครับมาคันบ่มีก็มาเด้อพี่น้องมาลงมาพี่ละ เพิ่นมีให้เพิ่นจัดมาเลยครับ ชุดละสิบบาทโอ้โอเคเลยครับผม ให้ลูกหลานมาเอาเลยครับ นี่คือนัดบ้านมงไคเฮาครับ อยู่สี่แยกเฮา ผักอีตูมันบักใหญ่ๆครับ มาทางนี้ละ หรือครับหน่วยใหญ่ๆมันๆเป็นตะมันดีเนาะ เออเป็นตะมันดีเบิ่งมา ข้าวเขียบครับมาข้าวเขียบน้อยนาเฮา ข้าวโพดก็มีครับ ใหม่ๆมาจากสวนปูนผักเพิ่นครับมาหันเอาขึ้นแผงครับ <laughs> เออผัก นี่ผักหนึ่งใส่ปลาได้ครับ ประมาณนี้ครับ มาทางนี้โอ้ผักงามๆ ผักยังละย่าย ฮะ โอ้ ผักบุ้งงามๆครับ มัดใหญ่ๆพี่น้อง ปลาแดกก็มีเด้อพี่น้องปลาแดก อืมปลาแดกก็มีครับ พร้อมบริการ เอาพอเอามันมันหยังก่อนนี่ครับซื้อหยังซื้อเป็น โอ้ขนมสายไหมครับสายไหมงามๆหวานๆเพิ่นว่า นี่ครับมา เดินตรงมาเลยครับ มาไฟกับปิ้งกบครับ ปิ้งกบ โหใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บครับ <laughs> ปิ้งจักบาทครับปิ้งกบ โอ้ ประมาณนี้ครับ แม่ค้าเพิ่นจัดแผงบ่ทันเบิดครับท่านละขึ้นเบิดอยู่ <laughs> ยังอยู่ครับมันก็มาฮอดก็มี นี่ก็ข้าวโพดต้มครับ ต้มหรือเปล่าครับเออต้มแล้วครับ เออมาเด้อเชิญมาเด้อทางพี่เด้อ อืมสังกะสี ทางนี้ละเพิ่นรออยู่ นี่ก็มีดอกบักอือครับดอกบักอืองามๆเขีย หัวหอยครับข้าวเมามีพร้อมบัดเออเอาเอา นี่ก็ อันนี้ชุดจักบาทครับนี่
สิบบาท
สิบบาทครับนี่ง่ายๆง่ายๆบ่ต้องทำ อันนี้ชุดเท่าไหร่ครับนี่
ชุดละสามสิบกับห้าสิบใหญ่ๆห้าสิบ
สามสิบห้าสิบอืมนี่ครับ ครับประมาณนี้
มะพร้าวก็มี
บักเงาะครับใหม่ๆมาจากสวน สดๆเออบักเขีย
ว่าไล่สดเนาะ เนี่ยโลละยี่สิบบาทครับ
เขียปอกเขียกรอบ โลละยี่สิบครับยี่สิบ
เออ
ขายถูกๆครับโลยี่สิบบาท เออพี่น้อง
พอดีกินเลย ลูกสวย
<laughs> มันๆครับ ครับพี่น้องก็เบิ่งภาพรวมไปนำกันครับ หลายครับแผง แม่ค้าเฮา กำลังตั้งแผงครับ ช่วงนี้ก็ยังแดดอยู่ครับ
มามาลูกมา
อืมกำลังลงมาแม่ค้าเฮา มาตั้งแผงรอลูกค้าครับผม
น้ำหมูเหมือนกัน
แดดร้อนครับ โอ้บาดนี้เขียงเขียงครับงามๆโอ้แท้เขียงงามคักกระดอ
เสียงมีแต่แกนงาม
อืม ครับประมาณนี้ครับ
โลละยี่สิบครับ ครับโลสิบขีดครับ อันนี้โลสามครับ
<laughs> ทุกอย่างขึ้นตาชั่งประมาณนี้ครับ
มาทางพี่มาพี่มันฮ้อนมันฮ้อน
<laughs>
มาเด้อมาเด้อ มันสิบ่ได้ซื้อปิ้งกบไปเฮ็ดหม้อห่อข้าว ของฉันมันบ่มี
สวัสดีครับ
ค่ะ
เออได้กล้วยงามเนาะกล้วยหัวหวีใหญ่แต่
โอ้ยหอมทองค่ะ
หอมทองโอ้ เป็นตะวันตะแซ่บพี่น้องลงมาพี่เด้อพี่กล้วยก็บักใหญ่ครับมึมล่มเลย ขายปีจักบาทครับ
ให้สิบบาทค่ะ
สิบบาทเออโอเคถือครับขายถือๆพี่น้อง
บ่ต้องเอาไปหอมป้อมเรื่องมาแอน
ครับประมาณนี้ นี่คือหน้าตาแม่ค้าครับ
แม่ค่ะ
แม่ค้า
แม่ค้าก็เว้าบ่เป็น
<laughs> ครับ คนไทยก็บอกบ่เป็น <laughs> คือกันครับ เออข้าวต้มบ่ต้องทำก็ได้ครับ เพิ่นพร้อมมาให้อยู่แล้วครับเออ
มือลง
ใส่บาตรจังหันครับข้าวต้ม บักอื้อ ผักกะหล่ำขาวครับกะหล่ำงามๆ ครับประมาณนี้ มาฝ่ายนี่ก็แผงของหน้าที่ครับ ขึ้นแผงเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมพร้อม
ไปหยังไม่ได้ส่งครับ
เตรียมพร้อมบริการ ลูกค้าแล้วครับ นี่คือหน้าที่ครับผม
โอ้ยนักกระดอกแบบบอกเที่ยวไปชุดลูกแล้วเนาะ
แครอทงามๆครับมาใหม่ๆมื้อเช้านี่
ก็เอาไปใช้เป็นหยัง
ขอขอบคุณพี่น้องที่เขาชมคลิปนี้ครับผม ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกครอบครัว โชคๆเฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้ครับผม
เอาคืนเอาคืน
ครับขอสวัสดีครับ
เออเออ